คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังลดความอ้วนหรือกำลังหิวข้าวเพราะอาจทำให้คุณหิวมากขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ผม Ketchup Joe วันนี้ผมพามาอยู่ที่ร้าน Bam Bam บาร์บีคิว ไหนอยู่นี่ Bam Bam บาร์บีคิว ที่นี่เป็นร้านอาหารที่ขึ้นชื่อว่าขายบาร์บีคิวที่อร่อยมากอยู่ใน utah นะครับ เป็นร้านที่เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยเคยดูในทีวี แล้วก็บอกว่าวันหนึ่งผมคิดว่าผมทำบาร์บีคิวหมูที่หรือเนื้อที่อร่อยมาก วันนี้เราจะมาดูกันอากาศหนาวๆแบบนี้นี่แหละ จะทำให้อาหารมาอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ว่ามีอาหารเป็นไงบ้างมาดูเลย ดูนี่เขามีหมูอยู่หน้าร้านมันนั่งเฝ้าหน้าร้านอยู่ด้วยเนี่ย
If you play, played away, well, I forgive you once again. I'm losing patience.
ที่นี่เขามีแผนที่ด้วยครับว่าว่ามีจากประเทศไหนมาแล้วบ้างไหนมาดูสิประเทศไทยประเทศไทยอยู่ไหน โอ้มีคนมาจากประเทศไทยแล้วด้วยเนี่ย ดูในรูปนะครับ นี่สงสัยคงจะเป็นคนนี้แน่เลย เพราะว่าเขามีอยู่ทุกรูปเลย เขาได้รางวัลเยอะมากเลยร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อดู ดูนะครับว่ามีอาหารเต็มเลย มีได้รางวัลจากรายการรายการทีวีนี่รางวัลใหญ่ด้วย นี่ดูคนเต็มเลย นี่เขาทำเขาคิดค้นไอ้นี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อเนี่ยมันจะละลายในปากจริงหรือเปล่า
Before I see the dangers, baby, I'm not crying over you.
ดูนะครับนี่ไส้กรอกนี่เขาทำหั่นสดๆ โอ้โหมันดูหอมน่ากินมาก
No, I'm not crying.
อันนี้นี่คือเนื้อหมูดึง
Ten seventy-nine.
เขาฉีกนะเป็นเนื้อหมูที่โอน
Uh huh.
นี่เขามาฉีกให้เนี่ยดูโอ้โห ว้าววิลเลียมไหนอธิบายหน่อยนี่คือเครื่องอะไรครับวิลเลียมนี่คือเครื่องอะไร
นี่ก็เป็น อ่าเครื่องน้ำอัดลมนะครับโซดา
โอเคมันเป็นยังไงเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้มันเป็นเครื่องแบบเนี้ย
Touch Keeper ก็อาจจะกิน
โอ้
Doctor Pepper แต่ว่ามันจะมีพวกน้ำไซรัปข้างใน
โอ
เราอยาก้จะใส่วานิลาสตรอเบอรี่ราสเบอรี่มะนาวพีชอะไรก็ได้ ผมจะเอาอ่าเชอร์รี่กับวานิลา
อ๋ออันนี้คือหมายถึงว่าจะเอาน้ำ Doctor Pepper แต่ว่าเติมเชอร์รี่กับวานิลาลงไปด้วย
ได้
แล้วมาถึงแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยเหรอ
กดตรงนี้
อ๋อกดตรงนี้ pour อ้าวแล้วเดี๋ยวอันนี้อันนี้เราเรากินกินหมดแก้วนี้เรามาเติมอีกได้ปะ
ได้
จริงเหรอ
ได้
ทำไมประเทศนี้ใจดีอย่างนี้เนี่ยที่นี่มีของเล่นเยอะนะอันนี้คืออ๋ออันนี้คือช้อนส้อมพลาสติกหยิบเองใช่ไหม
ครับ
เออดีว่ะเอาแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้อันนี้คือเราตักเองได้ใช่ไหม
นี่ก็เป็นฮาลาปิโญเป็นพริกเม็กซิโก
พริกดองนะครับพริกดองอันนี้หอมใหญ่
พริกดอง ก็ หอมใหญ่อันนี้แตงกวาดอง
แล้วก็ แตงกวาดองอันนี้
Days, but the summer's just sleeps away and I'm eager for its break.
And I'm quite sure, like a human chess piece I've been playing, you're coming back for more. Do you remember?
เขามีซอสบาร์บีคิวให้ที่นี่เนี่ยนะเขาไม่ต้องมาเกรงใจกันเลยเอาเต็มที่
เต็มที่เลยขวดเบอร์เริ่ม
กินกันเต็มที่ไม่พอไปหยิบโต๊ะอื่นได้ มาพร้อมแล้วมากินดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกินแล้วนะครับอันนี้ชิ้นแรกเลยเดี๋ยวต้องลองดูอันไหนอันไหนอร่อยก่อน
อันนี้อร่อยสุด
อันนี้อร่อยสุดใช่ไหมอันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
ribs
ribs pork ribs อันนี้คือหมูใช่ไหมซี่โครงหมูนี่ดู นี่ อันนี้ใช่ไหม โอ้ อืม อืม
ช่วยช่วยเอามือลวกหน่อย
โอ้เนื้อเนื้อมันนิ่มเลยนะมันหอม
มันแบบว่า
A few moments later.
อร่อยมากครับร้านนี้อร่อยมากๆเนื้อเนื้อของเขาก็ทำออกมามันมันหอมแล้วก็มันนิ่มแล้วมันก็มีความบาร์บีคิวซอสเขาอ่ะโอ้อร่อยมากพอกินรวมกันเขามีนี่ด้วยเขามี macaroni cheese macaroni cheese เนี่ยเขาทำมาหอมชีสมากๆที่นี่มาที่นี่ต้องกินให้ได้ แต่ว่าเขามีอันนี้ด้วยนะครับไส้กรอกนี่ผมกินไปเกือบจะหมดแล้วไส้กรอกเนี่ยมันเป็นเขาทำเป็นไส้กรอกบาร์บีคิวแต่ว่าเหมือนเหมือนไส้อั่วบ้านเราเลย เนี่ยอร่อยดี เดี๋ยวขอกินต่อก่อน
Twenty minutes later.
โอ้โหดูนะครับนี่ดูมือมันอร่อยขนาดนี้ดูปากสงสัยคุณจะเลอะมากมันอร่อยมากครับร้านนี้ ร้านนี้เนี่ยผมแนะนำเลยต้องมาให้ได้ Bam Bam Barbecue นี่นะไอ้ไอ้เวลามันกินแล้วมือเลอะๆอย่างนี้มันเรียกว่าอะไรนะวิลเลียมที่มันดูดู นี่ว่า
Licking your fingers.
licking your finger yes อันนี้มันอร่อยมากฮะต้อง licking your finger เนี่ยอร่อยมากนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe และติดตามที่ช่อง Ketchup Joe นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนเลอะหมดแล้ว
There's no point denying we're through, 'cause baby, I'm not crying over you. There's just shit that I've gotta do, so I'm not crying.